ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของน้าจานนะคะน้าจานเลขสูตรนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเขาหาสองบนตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะนนทิยาจ้างน้าจานมาเดินไฟให้นะคะ ก็เลยขอแนวทางของเพิ่นนะคะให้มาแล้วนะคะข้างบนสองคู่ข้างล่างสองคู่นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ บ่ได้อัดคลิปน้าจานโดนแล้วเด้พี่น้อง อันหลายงวดแล้ว พักหลังนี่เขาวะน่ะ
เข้าอยู่ยัง
เขาแบบได้เขาบนหรือเขาล่าง
เข้าบนละ
อืมสองเอ่อห้าสอง
ห้าสอง เข้าเต็มเต็มละห้าสองแต่วางบ่มากบัดนี้ไปมักสี่สองมัน
ห้า อ้าว เขาหาสองล่างหาสองบนเนาะ
เออ
งวดนี้งวดสุดท้ายของปีแล้วเด้
มันอีกงวดหนึ่ง
บ่เพิ่นบ่ออกแล้ววันที่สามสิบ
เจ้
เพิ่นออกวันที่สองปีถัดไปแล้ว
บีรุ่นเลยมันบ่
จ้าปีนี้เหลืองวดนี้ล่ะงวดวันที่สิบหกธันวานี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเปลี่ยนใหม่แล้ว
ให้ เอฟ ซี ข่อยถือนำจักงวดแหน่
<laughs>
ฝันบ่น่ะ นอนโรงงานฝันบ่เมื่อคืนนี่เพิ่นจ้างเพิ่นมาเฮ็ดไฟให้เด้อค่ะบ่ฝันมีแต่เลขสูตรล้วนๆแม่นบ่
บ่บ่บ่ฝัน แม่น
เลขสูตรงวดนี้ให้วิ่งหยัง
วิ่งสี่
วิ่งสี่ วิ่งสี่นี่วิ่งสี่บนล่างหรือจั่งใด
วิ่งสี่นี่อยากเน้นบนเอาสี่กับหนึ่งไหม
สี่กับหนึ่งเน้นบนบ่
เออ เน้นบน
สี่กับหนึ่ง เน้นตัวใด
เน้นสี่ละ
เน้นเลขสี่
เออ จับคู่ก็มีสี่สามสี่สี่ เอา
สี่สาม สี่สี่ มีเลขสามตัวบ่
มีมี
ตัวใดสามตัว
ว่ามัน แปด สี่สามแปดสี่สี่ละ
แปด แปดสี่สาม แปดสี่สี่ แปดเป็นหลักร้อย
แม่น
เลขสองตัวเน้นตัวใด
มัก สี่สามนะ
เน้นสี่สาม อ่าสามตัวกับแปดสี่สามมันน่ะ
แม่น สี่สี่กับตัวกัน
เลข เลขในนี่มันมันเป็นบนมันบ่
แม่น
แล้วล่างตั้งหากบ่
แม่นล่างตั้งหาก
อืม เขียนไว้กัน เข้าใจง่ายเนาะเจ้าเจ้าให้เลขเข้าใจง่ายง่าย
บ่ บ่ให้หลายตัวนะถือก็คือถือไปเลย
ล่าง ล่างนี่วิ่งตัวใด
ล่างก็วิ่งหนึ่งละ
วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งล่าง
หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้าล่าง
หนึ่งเก้า หนึ่งห้าเลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับบ่
แต่ตามสูตรมันก็บ่ได้กลับล่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งห้า
แต่ว่า เออเลขล่างนี่วันบ่ได้กลับแล้วแต่ว่าเลขบนนี่กลับไปนำนะสามสี่
อืมจำ
พอสี่สี่มันบ่ได้กลับไปแล้ว
สามสี่ต้องเขียนสี่สามอีกเนาะ
เออ
เราเลขล่างเน้นตัวใด
เน้นหนึ่งห้าล่ะ
เน้นหนึ่งห้า
แต่เลขล้อว่าหันมาว่าหันออกก็คือหนึ่งเก้าล่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าตามสูตรมันหามาก่อนนะ
ไม่ซ้ำนี่ขอยเฮ็ดถูกบ่
แม่น แม่นตามนี้ล่ะ
อ้าวพี่น้อง สรุปแนวทางของนายจารย์งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเขาหาสองบนสำหรับงวดนี้งวดสุดท้ายของปีนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดนะคะ เพิ่นให้วิ่งข้างบนมีสี่กับหนึ่งนะคะ เน้นเลขสี่บนนะคะ จับคู่ให้สี่สามสี่สี่โอ้ขอคือเขียนสี่สามสองเทีย
ไม่ <laughs> ว่ามันถือกันที่ไหน
เพราะว่าจะบอกขอเขียนกราฟน้ำเนาะ
เออ
สี่สามสามสี่สี่สามสามสี่แล้วก็สี่สี่สามตัวเนี่ยแปดสี่สามเป็นตัวเน้นแปดสี่สี่เป็นตัวรองนะคะสำหรับข้างล่างให้วิ่งหนึ่งจับคู่ให้หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะคะ เน้นที่หนึ่งห้าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพิ่นเฮ็ดงาน
ลอง อืม
ออกกะมานอนอยู่โรงงานชั่วโมงหนึ่งมันบ่
ชั่วโมงพักชั่วโมงหนึ่ง
บ่ฝันเลยมันบ่
บ่
แต่เก่าอยู่โรงงานเจ้าต้อยภูมิดีเขียนใส่ฝ่ามือให้เลยเด้อ
มันหนาว มันหนาว
บ่ได้นอนในออฟฟิศบ่
ในออฟฟิศล่ะบัดยามเราออกมานี่ล่ะ
อืมโอ้ขี่รถโรงงานแมันบ่น่ะ
บ่ข
มอี่ไซค์
มอไซค์นั่นล่ะ
โอ้ยหนาวกระดอเจ้าคือขับมอไซค์ได้
เพราะว่ากะดึกมันมีรถรับส่ง
อืม
มีแต่เช้าบ่ายปีนี้
ยามใดสิออกรถส่วนตัวก็รถกระบะรถเก๋งมันจั่งบ่หนาว
มัน ถือเลขจักงวดกัน
<laughs> โอ้ยเขียนไว้บ่เอาเนาะเจ้าบ่มักมันบ่หาสองงวดว่าหั่น
เออ แม่น
ไปมักโตนบ่ออกเนาะ
เออ
อยู่ที่ดวงเนาะพี่น้อง เอฟ ซีเพิ่น
มักสามสองสี่สองเลย
อืมจ้างเพิ่นมาเดินสายไฟให้เดี๋ยวจักหน่อยสร้างเพิ่นก็สิเอ่อเอาเสาไฟมาลงแล้ว
บอก
โทรคุยกันอยู่บอกเพิ่นแล้ว
บอกแล้วแม่นบ่
จ้ะ
ก็พอดีกับรอลูกน้อง
ลูกน้องจะเอาน้ำใส่รถมาแล้วมั้งจักหน่อยนี่เนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าบอกอันไปเอาอยู่หนองไฟไหม้น่ะถังเขียว
อื ม จ้ะ
สิพออยู่ติทางเดียว
พ่อบ่ได้ใส่หลายมันแต่เสาหกต้นเนาะ
เออ
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเพิ่นก็สิกินข้าวเช้า จักเช้าส่ำใดดอกแปดเที่ยงแล้ว <laughs> มันจังสิไปเดินสายไฟแล้วก็เอาเสาเสาไฟฟ้าลงหกเสาเนาะ นะคะแนวทางมีส่ำนี้แม่นบ่น่ะ
แม่นมีส่ำนี้แหละ
เราจะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
ก็เบิ่งก่อนกันนะเดี๋ยวสิโทรหาดอก เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
คัน ซื้อไว้จักใบไปหนึ่งเก้า
ได้หนึ่งเก้าเด้ หนึ่งเก้าได้ใบหนึ่ง
ซื้อแล้วบ่ฟันติ
มันบ่ได้ฝันดอกช่วงนี้เป็นนอนหน่อยโพด
เวลานอนบ่หลาย
<laughs> นอนหน่อยโพด
อ้าวพี่น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเพื่อเพิ่นฝันดีนะคะ
อืม
สรุปว่าข้างล่างมาสองคู่หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะคะ ให้วิ่งหนึ่ง สำหรับข้างบนให้วิ่งสี่กับหนึ่งนะคะ เน้นที่เลขสี่จับคู่ให้สี่สามสี่สี่สามสี่นะคะ เน้นที่สี่สามเลขสามตัวกับแปดสี่สามแปดสี่สี่นะคะ เน้นที่แปดสี่สามนะคะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ
นี่เงินใส่ ปีใหม่ตัว
แม่นงวดสุดท้ายของปี
<laughs>
กันบ่ถูกบ่ได้กินเนี่ยปีใหม่
เออ
หรือสิซื้อกุ้งซื้อปลามาย่างกินอยู่พี่ล่ะ
เออ
มามากินปีใหม่พี่เด้อ เพราะว่าคนงานเฮ็ดงานอยู่พี่
ไอ้
แต่ว่าเขาเจ้าสิหยุดน่ะ
คันยามแลงนี่มาเพราะปีใหม่บ่ได้หยุดเลย
อ๋อก็สิบ่หยุดติ
ได้หยุดแต่ยามแลงธรรมดาก็ไปเฮ็ดงานคือเก่ายามเช้า
อืมโอ้เฮ็ดงาน
สิได้หยุดสงกรานต์
สงกรานต์หยุดหลายแม่นบ่
แม่นคันสงกรานต์นี่หยุด แต่ว่าคันปีใหม่บ่ได้หยุดจักปีดอก เพราะ ต้องไปพีเอ็มเครื่อง
ปีใหม่เมื่อก่อนก็สิบ่ม่วนอยู่พี่ละ สงกรานต์ก็มาพี่ละเจ้าก็ออกมาเล่นพี่ โล่งดีนะในบ้านมันสิบ่เงียบเนาะอยู่พี่มันเงียบดีเนาะ
เพราะ แม่นเออ โอ้ยเปิดลงไป
อืมบ่มีไผว่าล่ะ
<laughs> โอ้ยผู้ใดจมให้ดอก
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้าจานนะคะ